สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้ค่ะมุกก็จะมาแจ้งโปรพิเศษสำหรับแบรนด์ของคิรันค่ะ ก็คือครีม melasma นะคะ แล้วก็ Absolute Aura Rose หนึ่งเซตเนี้ยค่ะ ในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่งให้ฟรีทุกช่องทางค่ะ ปลายทางก็ไม่เก็บเพิ่มนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะทุกคน สองแถมสองนะคะ หรือว่า สี่ กระปุกเนี่ยค่ะ ในราคา เก้าร้อย บาท แล้วก็แถมเจลว่านหางจระเข้ให้อีก หนึ่ง กระปุกนะคะ ส่งให้ฟรีทุกช่องทางค่ะ แล้วก็จะมีโปร สี่ กระปุกตัวนี้นะคะ แล้วก็แถมกันแดดให้อีก หนึ่ง ตลับค่ะ ในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากระที่ฝังลึกนะคะ ใช้อะไรก็ไม่เห็นผลเลย เป็นมานานหลายปี มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยใบหน้าที่หมองคล้ำหรือว่าเป็นสิวนะคะ รอยดำรอยแดงต่างๆ รูขุมขนที่กว้างไม่กระชับผิวหน้าไม่เรียบเนียนนะคะ อยากให้ลองเปิดใจมากๆค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำการันตีเลยค่ะว่าฝ้ากระที่ฝังลึกจางลงแน่นอนนะคะ อย่างตัวมุกนะคะ ปกติค่ะบริเวณตรงนี้นะคะ จะเห็นเป็นร่องลึกมากๆค่ะทุกคน หลังจากที่ใช้ตัวนี้มานะคะ จากร่องที่ฝังลึกเนี่ยค่ะ ดูตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ใครมีปัญหาริ้วรอยต่างๆ มีปัญหาร่องลึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยตีนกานะคะ หรือว่าร่องลึกบริเวณตรงนี้นะคะ หรือว่าตรงถุงใต้ตานะคะ แนะนำเลยค่ะ ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ริ้วรอยที่ฝังลึกนะคะ ริ้วรอยที่แบบเป็นร่องลึกค่ะ หรือว่าแบบมีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยต่างๆนะคะ ลดเลือนแน่นอนค่ะทุกคน แล้วก็คนที่มีปัญหาฝ้าที่ฝังลึกเป็นกระอย่างนี้นะคะ จางลงจนแทบจะมองไม่เห็นแน่นอนค่ะ การันตีเลยนะคะสำหรับใครที่ยังลังเลใจอยู่อยากให้ลองเปิดใจมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะสารสกัดทุกตัวเป็นสารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศทุกตัวเลยนะคะนำเข้าจากหลายๆประเทศมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ออสเตรเลีย หรือว่าแคนาดา อเมริกานะคะ หรือว่าเกาหลีค่ะ แล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะคะ ที่เป็นสารสกัดที่นำเข้าค่ะ แล้วก็เป็นเกรดพรีเมียมด้วยนะคะ พัฒนาสูตรโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณค่ะทุกคน การันตีเลยนะคะว่าไม่มีส่วนผสมของสารที่เป็นอันตรายนะคะ ใครที่กลัวว่าจะมีสารที่เป็นอันตรายนะคะ ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมที่เป็นสารอันตรายค่ะ ตรวจสารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะนะคะ หรือใครที่แบบผิวติดสารนะคะ หรือว่าผิวอ่อนแอมากๆค่ะ อยากจะได้ครีมบำรุงสักตัวหนึ่งนะคะ เพื่อไปฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นครีมบำรุงผิวที่ช่วยตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะคะ เขาจะเทียบเท่ากับ counter brand เลยค่ะ เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ ผิวที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ ผิวที่เกิดอาการระคายเคืองก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะใช้เพียงครั้งแรกเราจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวของเรานะคะจะมีความชุ่มชื้นมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ผิวจะนุ่มจะนิ่มมากๆเลยนะคะ จนเราสัมผัสได้เลยค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ ผิวจะมีความเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ ลองเปิดใจได้เลยนะคะ แล้วก็โปรนะคะ ทุกคนมีจำนวนจำกัดค่ะ ถ้าสนใจก็กดรีบสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ อยากให้ลองจริงค่ะ